ผลมวยโลกล่าสุด ไทสัน ฟิวรี่ กับดิลเลี่ยน ไวท์ในศึกป้องกันแชมป์โลกไฟต์บังคับของ ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเฮฟวีเวทของทางไทสัน ฟิวรี่ ผลปรากฏว่าไทสัน ฟิวรี่เหนือกว่าทุกกระบวนท่า ก่อนงัดหมัดอัปเปอร์คัตใส่ทางดิลเลี่ยน ไวท์แชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี ซี รุ่นยักษ์เพื่อนร่วมชาติ ร่วงพ่ายน็อกไป ด้วยเวลา สอง นาที ห้าสิบเก้า วินาทีของยกที่ หก ป้องกันแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี ซี เอาไว้ได้ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ตามเวลาในประเทศไทย โดยรายละเอียดการชกคร่าวๆดังนี้ เริ่มยกแรก ไวท์เปิดเกมการต่อสู้ด้วยท่ายืนที่กล้าหาญ เขาโจมตีใส่ฟิวรี่อย่างไม่เกรงกลัว ยกที่สองกลับกลายเป็นทางฟิวรี่ออกมายิงหมัดสวยๆได้ดีกว่า ส่วนทางไวท์กลับคืนสู่โหมดปกติของเขา แต่เขาก็ทำได้ดีในช่วงท้าย ยกที่สามไวท์ได้ใจเปิดเกมบุกใส่ฟิวรี่ จนทางฟิวรี่นั้นถอยไปชนเชือกเลยทีเดียว เพราะทางไวท์นั้นได้กำลังใจจากเสียงเชียร์จากแฟนๆเจ้าถิ่น ไวท์โจมตีใส่ฟิวรี่อย่างต่อเนื่อง แต่ช่วงท้ายๆก็ไม่สามารถกดฟิวรี่ให้อยู่หมัดได้ ยกที่สี่ทั้งสองคนพยายามใช้เทคนิคเทคติกกัน จนทางกรรมการต้องเตือนอยู่หลายครั้ง เพราะทั้งสองคนปะทะกันด้วยศีรษะ แต่ในยกนี้ก็ผ่านไปอย่างคู่ขี้สูสีกัน เข้ายกที่ห้าเริ่มเกม กรรมการก็เตือนทั้งสองคนก่อน และหลังจากนั้นฟิวรี่ก็เริ่มยิงหมัดสวยๆใส่ทางไวท์ เพื่อให้ไวท์เปิดการ์ดที่แน่นหนา แต่ในช่วง สามสิบ วินาทีสุดท้ายนั้น ฟิวรี่ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ ยกที่หก ฟิวรี่ทำได้ดีในช่วงแรก ยิงหมัดบนสลับล่างใส่ทางไวท์ จนมาถึงช่วงปลายยก ไทสัน ฟิวรี่ก็จัดการสอยดิลเลี่ยน ไวท์ร่วงลงไป และก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาควบคุมสติของตัวเองได้ จบเกม ดิลเลี่ยน ไวท์พ่ายน็อกไปด้วยเวลา สอง นาที ห้าสิบเก้า วินาทีของยกที่ หก ทำให้ทางไทสัน ฟิวรี่ป้องกันแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ไว้ได้นั่นเอง